สวัสดีครับพบกับ GTA ครับเป็นไหมครับมาเยอะ พบกับ GTA ปลอมนะครับ อยู่ในช่องเดมาสครับคุ้นเคยกับโอ๊ตอยู่นะครับ ผมเนี่ยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น GTA ปลอมกันนะครับ ตอนนั้นก็มารีวิวนี้เราจะมาเล่นใน part ที่หนึ่งกันเลยนะครับ บางคนก็ไม่อาจจะคุ้นเคยกับผม แต่ก็จะลองเล่นให้ดูก่อนนะครับ โอเค นี่ shop แต่ผมไม่ซื้อที่ซื้อเปลืองตังค์ อุ้ยครับ เข้าเกมได้รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าใครชอบนี้กด subscribe ไว้รอเลยครับ โอเคต้องรอก่อนนะครับ โอเคครับเข้าได้แล้ว วันนี้เราจะมาเป็นเด็กป่วนเมืองครับ ไม่มีใครรู้ครับว่าใครใหญ่ที่สุดในโลก ผมนี่แหละครับใหญ่ที่สุดในโลก ประธานาธิบดี เอาแล้วมาวนทำไมเนี่ย โอ้ยผมได้ยิงคนครับถล่มเมือง ประกาศสัปดาห์ว่าเราใหญ่ที่สุดในโลก โอ้มีแต่คนหมอบเลยครับ ยิงมัน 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 โอ้โหนี่สู้ครับไอ้นี่สู้ รู้ยังว่าเขาเป็นใคร รู้แล้วจะหนาว ไม่อยากพูดครับ เดี๋ยวว่าโม้ เป็นลูก เป็นลูก เป็นลูกหมานะครับ ไม่ใช่ ก็เป็นลูกทำคนนี่แหละครับ เอาครับติดดาวแล้วครับ ตำรวจอยู่ไหนครับ งานนี้ต้องมีการแผน โอ้โห เกือบตายแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เราหลบ โอเคครับ คลิปนี้น่าจะสั้นๆนะครับ โอเคครับ เราต้องหนีจากพื้นที่นี้ให้ได้ก่อนครับ โอเค หายจากติดดาวแล้ว หายยัง หายเธอ โอ้ยไม่หายครับ เอาโอ้ยมาฆ่าคนอีก โอเคครับ เราควรจะ ซิงโลด ซิงโลด ไอ้ อุ้ย อะไรเนี่ย รถเรา เมื่อไหร่จะหายติดดาวเนี่ย โอเคครับ แล้ววันนี้เราจะมาฆ่าคนกัน มันมีแผนที่ให้ดูด้วยนะครับ ใครอยากโหลดมาเล่นนะผม จะเขียนบอกนะครับ โอเคครับ และคุณไปโหลดจาก Play Store นะครับ โอเคครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แชร์ และคอมเมนต์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ผมอยากให้ทุกคนดูมากเลยครับ โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe อยู่ใน part ที่ 1 นะครับ ไปแล้ว